สวัสดีค่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือเมืองเกาหลีนะคะ อืม ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ใครสนใจจะมานะคะ มาเกาหลี มากับแมรี่นะคะ มา มาเกาหลีค่ะ มาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ มานะคะ มาเที่ยวกับแมรี่นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ นี่นะคะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ นะคะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่มานะคะ ลงระบบ เค ที เอ กับแมรี่แล้วมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ ตอนนี้แมรี่อยู่เกาหลีแล้วนะคะสน ชักชวนคนที่อยากจะมาเที่ยวโดยระบบ เค ที เอ มากับแมรี่นะคะยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะมาค่ะ
여기가 빨리 가서.